ตายตายกูตายโอ้
โอ้ ย
โอ้ย ตายตายตาย
ทำท่า ทำท่าบ่เด้อนี่
ตำต่อแล้วตำทำท่ายังไงผู้นึงตำต่ออีห้ลีแม่แม่งนี่ตาย
โอ คือเฝ้าคักเฝ้าแน่แท้
ปาด โอ้ยบาดรุ่นเขาจะได้มาก้นตอกนี่นี่ โอ้ตายตายตายี
สวัสดี เอฟซ ทุกท่านอ่าวันนี้ก็มาเก็บขี้ยางเหมือนเดิม
โอ้ ยเมื่อวานเขาทำท่าอีกเยอะ
อ่า สำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้าตุลา
ตายตายตาย
บรรยากาศอ่าสวนแรกเก็บมาแล้วเนี่ยเก้าสอบ
โอ้
เมื่อกี้แม่อสมล่ม <laughs>
ยผู้นึงตำให้ร่วมหมดตายเพราะว่ากันทำท่าเฉยอยู่ที่แม่
ตำต่อตำต่อ
โอ้ย
สวนที่สองอ่ากำลังเริ่ม ส่วน
ตายคนเฮาน่ะมันทำท่าเป็นอยู่บ่มันตำต่ออีหลีเนาะ
สวนแรก เอ่อ เสร็จไปแล้วเก้ากระสอบมาแล้วก็มาเก็บสวนที่สอง
นับเบิ่งเด้อย่างข่อยอ่ะ โอ้เป็นน้ำกูก้งเรานี่บ่เหรอ
พนักงานทั้งหมดก็สามคนเหมือนเดิมสี่กับคนภาค
เอ๊ะ
เก็บหลายบ่ล่ะแม่อสม
แรงข่อยสิได้ย่างอยู่
<laughs> กึบกึบกึบ โอ้ยเจ้ากระไดเนาะ ล่มไม่เบิ่งอีกเบิ่งดูภาพสโลว์นะ
ตาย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 
ไปถ่ายท่านบ่ละวังหันเนี่ย
ถ่ายท่านบ่ล่ะ
จักจัก
โอ้ยถ่ายบ่ท่านก็บ่ได้เบิ่งท่านแล้ว
ข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็น <laughs>
ถ่ายท่านบ่ล่ะ
ไปไปไป บอกแล้วว่าจะคืบหลาย
สวัสดีจ้า
ขนาดมาเก็บกี่ยางยังเปียกเลยเดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้ยห่วงกับครูข่อยพังอีห่วงที่สองเลยเด้นี่บาทนี่
เอาเอาใส่เอาใส่
ห่วงแรกข่อยก็ขาดแล้วห่วงสองเด้นี่
อืม พุ่นพนักงานอีกหนึ่งคนเจ็บอยู่พุ่น สาวบุ๋ม
เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยง
สาวบุ๋มพุ่น มาแล้ว อีก พุ่นผู้หนึ่งไปพูนอยู่ใกล้ๆพุ่นเดี๋ยวไปเห็นดอกพุ่นสวนที่สองนี่ จะได้กี่กระสอบมาลุยกันมาดูกัน เมื่อกี้แม่อสมก็ล้มไปแล้ว คนเฝ้าหลาย ทักเฝ้ายังสงสัยสิกึบ สิได้ที่ รับระบอเงินนะ บุ๋ม รับระบอเงินลวงนะ <laughs> ว่าคือได้ไว้เดี๋ยววะ อู้ก็ได้ตัวได้เงินแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูแม่อสม มันยางมาบางหันเพิ่นมาตำต่อ เพิ่นมาตำต่ออยู่ใส่ละ นี่เพิ่นมาตำต่ออยู่ซื่อนี่ ใส่ต่อน่ะโอ้ตำหักจาง อืมบอกแล้วว่าให้ระวังระวังทำงานอืมมันเสี่ยง กรีดยางก็เสี่ยงเก็บขี้ยางก็เสี่ยงอีก สำหรับส่วนนี้นี่ประมาณการว่าจะได้หกถึงเจ็ดกระสอบจะถึงไหมมาลุ้นกัน ส่วนส่วนแรกก็ได้มาแล้วเก้ากระสอบ อันนี้แมวสมอมกึบอืม อืมกึบกึบ <laughs> ขาดโอ้ยมันบ่ขาดดอก บีบเขาบีบเขา เป็นยาง พนักงานคนหนึ่ง ล่มแม่มังหันแม่ แม่เอาสมอล่มแบบว่าจะคือปลายสนุก ทวนโหลดโมเมนต์แสดงเด้ล่มจริงๆเก็บจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน สำหรับแม่อสม <laughs> ก็กูฟงดง <laughs> โอ้ยเงือดไหล เรานี่ก็อยู่ข้างข้างบนนี่ก็เก้ากระสอบแล้ว แล้วก็มาดูรุ่นกันว่า กระสอบนี้เออส่วนนี้จะได้กี่กระสอบ คงได้เยอะกว่าทุกครั้ง เพราะว่าฝนบ่ตก อ่าสำหรับมาให้เออเออให้ให้ให้ชมบรรยากาศเนาะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เออก็ฝากติดตามช่องไพบูลย์ อ่าคนหลังเขา Official นี่เด้อ กดติดตามแล้วก็ กดถูกใจ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ช่อง ไพบูลย์คนหลังเขาคนจนผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม